โอเค <laughs> จริงๆวันนี้จะมาอัดอูโน่นะ แต่ว่า วันนี้มาอัดออตาดีกว่านะครับ ผมอยู่แค่นี้นับแค่14เอง โคตรน้อยนะ แต่นี่โหมด Extreme เหรอ วางเดี๋ยวรออะไร โหมดอะไรโหมด Extreme แน่ๆเลยหรือเปล่า เนี่ยตัวสอนเป็นอย่างนี้น่าจะโหมด Extreme นะ โหมด Extreme จริงๆด้วย เวลโคตรเยอะเลยฮะ เวลโคตรเยอะ โคตรเยอะเลยไม่ใช่เวลเลือด next wave เลยเหรอ next wave ก็ next wave ฮะ ไหวใช่ไหมไหวเหรอเนี่ย โอเค นะ เดี๋ยวรอให้บ้านแตกก่อนนะเดี๋ยวไปลงกับเพื่อนผมนะ คือไปไหวมันจะไหวเหรอ โอ้เอฟเฟกต์สวยงามไหมเนี่ย โอเค คือบ้านไม่แตก จริงจะให้บ้านแตกแต่ว่าไม่แตกเพราะมันมีคนมาวางไว้ตรงนี้นะตัวอะไรอะ โกคูอ่ะ หรือเปล่าไม่รู้ LE ด้วย โอ้โห damage แรงมาก เดี๋ยวเราทำการช่วยนะฮะ มาไว้ตรงมุมนี้แล้วกันนะ หลายตัวเลยไม่มีตัว powerful เหรอ มีไหมตัว powerful อัปเกรด จุดชึ่งเอาอัปเกรดดิ อ้าวทำไมอัปเกรดไม่ได้ โอเค ไม่ ไม่ได้ตั้งใจที่จะอัปเกรด2ขั้น โอเค นี่ตัวอะไรผมไม่รู้ ยังไม่รู้เลยว่านี่ตัวอะไรนะ710ชึ่งโอเค คือที่ทำ damage เยอะๆเนี่ยเป็นของใครเป็นของแชงนะเป็นแชงของเพื่อนผม นี่เว็บวันนี้เว็บเลย แชงโคตรโหด อัปเกรดได้หลายขั้นเลย อันนี้ผมจะอัปเกรดตันเดียวไหมอันนี้ผมไม่รู้นะ ส่วนโกคูเนี่ย เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ <laughs> ไม่เอาตรงนี้ นี่โกคูอะไร โกคูแบ็คพิงค์เหรอไม่รู้เหมือนโอ้ตัวนี้โกง อะไรนะโบโนบูอะไรสักอย่าง ที่ผมทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ดู damage ผมแค่900 <laughs> โคตรน้อย น้อยมากอะ แนวหน้าไว้ตรงนี้ จุดครึ่ง จุดครึ่งจุดครึ่ง อันนี้ผมจะลองอัปเกรดให้เต็มนะฮะ คือเลือดมันเยอะมากอะ เยอะมากๆแถมแชงของเพื่อนผมนี่น่าจะ อัพเยอะสุดๆไปเลย เดี๋ยว ลองอัพโกคูแบบสูงๆเลยนะฮะ โอ้นี่เป็นตัวอะไรไม่รู้จัก อัพเกรดได้เยอะมาก นี่ระยะโคตรนุกเลย อันนี้อัปเกรดที 1,500 คนเยอะ อันนี้ 1,850 เล็กๆ 1,500 อีกนิดเดียว แต่ max 100 โอเค cooldown 4 วิ damage 83มันมาไม่ถึงตรงนี้เลยอะ มันเป็นมันอยู่ตรงนี้หมดเลย จริงอันนี้ผมวางไว้ตรงไหนดี โอเค เว็บ คนนี้แบบ400,000 damage ผมแค่ 1,400อะ ผมขายอะไรแล้วกันนะมันไม่น่ามีประโยชน์แล้ว sell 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 ก็ sell เงินเป็นหมื่นอะ คือระยะมันไกลมาก หมายถึงของเขานะดิ ของผมถึงแค่ตรงนี้นะ มีเลือดเท่าไหร่ ทำไมเลือดน้อยจัง200เอง คือผมมีเงินเป็นหมื่นอะ เดี๋ยวผมขอไปดู stat ตัวนี้ก่อนนะมาดูกันว่าอัพเต็มจะเป็นอันนี้วางมั่วๆนะมีเงินเป็นหมื่นน่าจะอัพตันได้ อ่าฮะ บวก2 range บวก10 damage อือฮึ นี่ไม่มีท่าอะไรเลยเหรอ ไม่มีท่าอะไรเลยโอ้โหตรงนี้ไม่มีท่าอะไรเลย ไม่มีท่าอะไรเลยก็ขายไป อือฮึ chance จะปอนคิวอ่ะเฮ้ยมาแล้ว เลือดเท่าไหร่แสนเป็นแสน โอ้โห easy ฮ่าเฮ้ย อันนี้คืออะไร level up นิดนึง easy สุดๆ สุดยอด กูชอบไหม โคตรง่ายเลยอะ รอบที่ 2 normal รอบที่ 2 normal รูปแบบ normal ควรเอาตัวไหนก่อน เดี๋ยวผมจะลองเอานารูโตะวางก่อนนะ วางไว้ตรงนี้ ไม่ save เลย ลองดูก่อนว่ามันโอเคไหม จารุโตะ วางไม่ได้เฉยเลย โอเคโอเคน่าจะได้ นี่ผมจะลองทำเองนะถ้าไม่ผ่านจบ ถ้าไม่ผ่านจบ โอเคเดี๋ยวผมจะลองอัปเกรดอันนี้ก่อน ไม่เป็นปลาดาวกระจาย โอ้โหอัปเกรดเลยเหรอ โอ้โหเอาแชงมาแล้ว แชงมาแล้ว โอ้โหนี่ผม damage 3,000แล้ว เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวอัปเกรดไปก่อน แชงคือแบบโคตรโหด อัปเกรดมาแล้วดีที่ผมอัปเกรดทัน อันนี้800อันนี้500โอเค ให้เว็บเลย ทันที โทสเซจ นี่คืออะไรโทสเซจ แชงมัน damage เท่าไหร่ มี cooldown เท่าไหร่ damage cooldown 7 วินะฮะ แชง cooldown 7 วิ โอเค 7 วินาที cooldown ค่อนข้างนานนะ ไม่ save เลยไม่กลัวไม่กลัวเลยฮะ สุดยอด ไม่ได้บอสมา อันนี้เดี๋ยวผมขออัปเกรดนะ ตัวนี้ขออัปเกรดก็800ไม่รู้แช้งระยะ7อันนี้ระยะ19นะฮะก็แช้งระยะนิดเดียวนั้น นี่ดิแช้งระยะ30เยอะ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 มาก ถึงตรงนี้เลย แต่ข้อเสียก็คือ cooldown นานนิด อยากลองอัพนารูโตะกัน อันนี้1,600สูงเกิน อันนี้1,300เรามีที่ฟาร์มเงิน บูมา โอเคเรียบร้อย โอเค ตัวปั๊มเงินบูมา อ้าว ผมคิดว่าได้ทั้งสอง เดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้ให้เต็มเลย โอเค What the hell What the hell อยู่กระบาดลงมา อันนี้1,300อันนี้1,300 ตูม ตุ้ม ตุ้ม สุดยอดไปเลย 1,300อันนี้มีอะไร 1,300 ตุ้ม ระเบิดเลย ตุ้มเศษหินลงมา โอเค น้ำนี้ไรประโยชน์ไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้อีกตัวนึง ยังไม่ได้วางเลย โอเควางแล้ววางแล้วโอเค โอเค เอาเก็บตัวนี้ก่อน จุกชึ่ง ชึ่ง จุกชึ่ง เว็บ11แล้ว อันนี้ 1,600 อีกนานโอเคอัปเกรด ชึ่ง เรียบร้อยอัปเกรดถึงขั้นสูงสุดแล้ว บรูซ คือตัวนี้คือไร้ประโยชน์ไปเลยนะฮะโกคูไร้ประโยชน์ไปเลย เพราะมันไม่มาถึงระยะของโกคู เนี่ยแค่สุดก็ตรงเนี้ย มันยังไม่ถึงเลย เนี่ยแป๊บๆก็ถึงนิดหน่อย โอเค ทุ่ม ตุ้ม ตุ้ม ลงมารัวๆฮะ เดี๋ยวเราจะวางนารูโตะนะฮะ ตัวหนึ่ง ตรงนี้ โอเค อัปเกรดรัวๆฮะ max เร็ว max เร็วมาก max โคตรเร็ว เดี๋ยวเราจะวางไอ้ตัวนี้ด้วย ผมไม่รู้ตัวอะไรมันชื่ออะไรนาย โอเค ชื่อ โอเคเว็บสุดท้าย เว็บสุดท้าย นะ มีนามิตัวหนึ่ง แชมป์เยอะมาก โอเค แต่แชมป์วางไปตรงนั้นคือและประโยชน์ทันที เดี๋ยวมา อะไรคือเดี๋ยวมา มาแล้วบอสมา ไหวมั้ง เลือด 8,000 ตายง่ายมาก อุ้ยสุดยอดว่ะ ง่ายมากครับโอเค ถือว่าสุดยอด โอเคนะจบ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะตอนนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายวู้ฮู้